สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม ควันหลงการเลี้ยงต้อนรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงในมหกรรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 นะครับ จัดที่ประเทศไทย โอ้โห มากันแบบทุกประเทศเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ออสเตรเลีย เวียดนาม แล้วก็ประเทศอื่นๆ มากันเต็มเลยนะครับผม วันนี้แอดมินจะมานำเสนอญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่สาวไทยไปเล่นลีกกันเยอะมาก หนึ่งในนั้นก็คือแนนทัดดาวนึกแจ้ง ว้าว แล้ววันนี้แนนก็เจอกับเพื่อนร่วมทีมเก่าอย่างสโมสร JT Marvelous ว้าวแล้วครับ แนนก็ให้การต้อนรับเพื่อนเป็นอย่างดี เพื่อนๆก็น่ารักมากๆ แอดมินก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการเลี้ยงต้อนรับนักกีฬาครับ สาวญี่ปุ่นกัน สาวญี่ปุ่นเขามีความสุขกับเมืองไทยมากเฮ้ยโปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน ไปดูกันเลยครับ
ร้อนร้อนร้อน